ขอบคุณครับ ขอบคุณเสียงปรบมือที่มอบให้ ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจฝากผลงานเพลงนี้กันนะครับ ที่จะมามอบให้ผลงานเพลงของอาจารย์สัญญาพรนารายณ์กันบ้าง หลายๆศิลปินนะครับที่นำมาขับร้องกันสัญญามาสายันครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้ก็มา ดูระบบเสียงนะครับเล็กๆนะครับ เสียงระบบเสียงคร่าวๆนะครับ ก็มีเครื่องปั่นไฟนะครับคาซาวะนะครับ ตัวนี้เป็น 7.8 โลนะครับ ก็ตัวนี้โมมานะครับ เป็นการ modify AVR มานะครับ ตัวนี้นะครับ ไฟนิ่งดีนะครับ ประหยัดน้ำมันดีนะครับ เครื่องไม่ดิ้นแรงนะครับสำหรับเครื่องปั่นไฟที่ผมใช้อยู่นะครับ เป็นเครื่องเบนซินสูบเดียวนะครับผม นะครับเป็นเครื่องญี่ปุ่นนะครับของสำหรับคาซาวะคาซาวะก็ทำเครื่องเรือนะครับ เครื่องเรือหางยาวเครื่องเรืออะไรต่างๆ ก็โด่งดังอยู่นะครับผมถ้าใคร น้ำมันเครื่องคาซาวะน้ำมันเครื่องอะไรเนี่ยนะครับถ้าใครรู้นะครับ ก็จะชินหูนะครับสำหรับยี่ห้อคาซาวะนะแต่บางคนไม่ชินก็จะ แปลกใจว่าคือยี่ห้ออะไรนะครับ เบส สี่ใบนะครับ ก็เจบินนะครับดอก 18100 กิฟนะครับ ก็เข้ากันดีกับ J-Bin นะเท่าที่ผมลองมาก็ถือว่าโอเคเลย นะครับ ตู้เสียงกลางเป็นเคนเทคนะครับ 12 นิ้วนะครับ ตู้ละ 2 ดอกนะครับ แหลม 1 ดอกนะครับ พร้อมปากนะครับ แหลมเป็น 750 นะครับ ไม่มี network นะครับ ใช้ 4 กับ R เท่านั้นนะครับ ไม่ใส่ network นะครับ ตัวชุดแขวนนะครับของเสียงกลางก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับนะเป็นอลูมิเนียมนะครับ หูจับนะครับนะครับ ก็ 12 นิ้วก็เป็นดอก in 200S นะครับ เป็น 200S 200 วัตต์นะครับ ดอก 200 วัตต์ กำลังวัตต์ต่อตู้เสียงกลางก็จะอยู่ที่ 500 วัตต์ต่อตู้แค่นั้นนะครับผม เพราะว่าดอกนะกำลังไม่สูงนะครับ เพราะว่าน้ำหนัก ด้วยนะครับ น้ำหนักตู้ก็ถือว่าหนักมากนะครับ พร้อมชุดแขวนนะครับ วางแบบ แนวตั้งขึ้นไปนะครับ ผมก็ เป็นสลักลูกปืนนะครับผม ตัวนี้ก็เสียงดีนะครับ ผมยอมรับเลยว่าผมใช้ตู้แขวนมา ตู้เคนเทคตัวนี้เสียงดีนะ ผมชอบเลย ถ้าหาดอกแรงๆใส่นี่ผมว่าแจ่มนะ มันดังกว้างดีนะครับ อันนี้ก็มาจากงานนะครับ หลอดไฟผมยังใช้หลอด ไฟรุ่นเก่าอยู่นะครับ เป็น บางคนก็บอกว่าหลอดไฟเซเว่นรุ่นเก่านะครับ เป็นหลอดฟลูออเรสเซนต์นะครับ รุ่นเก่าของ ฟิลิปนะครับ ผมเป็น บัลลาด เป็น switching นะครับเป็น switching สว่างจ้านะครับ แล้วก็มันแสงนวลตากว่า LED นะครับ LED ที่ผมยังไม่ใช้เพราะว่าผมว่าแสงมันไม่นวลนะ แสงมันขาวสว่างก็จริงแต่ว่ามันแสงมันขาวนะ สายไฟก็จะใช้สายประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นระบบปลั๊กทั้งหมดนะครับ ในระบบไฟ นะครับ ตัวแท่นวางนะครับ ก็ทำจากเหล็กหนาหนักนะครับ ก็สมัยนั้นก็ซื้อเหล็กมาประมาณ 2,500 นะครับ ถูกมาก สมัยนี้ก็คงซื้อไม่ได้นะ เหล็กฉากใหญ่หนาขนาดนี้นะครับ ด้านหน้าตู้ก็จะประมาณนี้ครับผมนะครับ ก็สวยงามนะครับสำหรับตู้เคียนเทคผมชอบเลยนะครับ ชอบเสียงดีนะครับ เสียงมาตรฐานดีนะครับ ก็ ไปงานมานะครับ แล้วเครื่องเสียงก็ power ก็มี9,200 Pro แล้วก็ D-Tech นะครับ ทับก็ 1,200 นะครับนะครับ ก็มีคอร์สนะครับ ใช้ตัวเดียวนะครับ อีกตัวหนึ่งก็สำรองนะครับ แล้วก็มิกธรรมดา ไม่มี EQ นะครับผมไม่ได้ใช้ EQ นะครับ เพราะว่าผมว่ามันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับ ผมในงานของผมที่ใช้นะครับ เพราะว่าไม่มีมอนิเตอร์ไม่ได้มีอะไรนะครับ ผมส่วนตัว ผมไม่ใช้นะครับนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมด้านหน้านะครับ ก็ถือว่าหนักเอาการนะครับสำหรับเอาตู้ขึ้นรถ เพราะรถก็เป็นแหนบนะครับ แหนบเป็นแหนบไม่เดิมนะครับ เป็นแหนบคล้ายๆว่าเขาถอดออกมันเป็นรถโหลดเตี้ยมานะครับ
ยกบุญให้ อย่าคิดว่าผมเป็นชายสามโบสถ์ใช่บวชนี้ใคร บวชพึ่งพระไตรเพื่อความสุขลาม บวชพระเลียดีไหมมีเรื่องวุ่นได้บุญสุขใจ ท่องบนมนไปให้บุญครอบงาม บวชพระแล้วได้เป็นหลวงพี่ถ้าสบายดีขออยู่ประจำแม้มีบุญนำ บวชเป็นหลวงพ่อ เลย สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะฮะ รับฟังผลงานเพลงจากเราปีแก้วโคราชกันนะในช่วงนี้ บวชให้พ่อแม่ให้แด่ผู้มีพระคุณที่ป้านาการุณขอขอบคุณบวชยกบุญให้ อย่าคิดว่าผมเป็นชายสามโบสถ์ที่บวชนี้ใครบวชพึ่งพระไตรเพื่อความสุขลาม บวชพระเลียดีไหม มีเรื่องบุญได้บุญสุขใจ ท่องบนมนไปให้บุญครอบง บวชพระแล้วได้เป็นหลวงพี่ถ้าสบายดีขออยู่ประจำแม้มีบุญนำบวชเป็นหลวงพ่อ เลย ขอบคุณครับขอบคุณเสียงปรบมือที่มอบให้ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจฝากผลงานเพลงนี้กันนะครับที่จะมามอบให้ ผลงานเพลงของอาจารย์สัญญาพรอะไรกันบ้างหลายๆศิลปินนะครับที่นำมาขับร้องกันสัญญามาสายันครับ จากปากช่องมาเจ้าลืมสัญญาสองเราเมื่อสายัน ก่อนเคยรักใจพักไม่เปลี่ยนพัน ทำไร ไกลกันจนตะวันตกดิน กลับบ้านเดินเชียงสำเนียงได้ยิน ไม่เล่นลิ้นรักสิ้นดินฟ้า ขอบคุณครับ จากน้อง3 ปี อยู่วงดนตรีหาเงินมามั่นขวัญตา วิหกกลับคอนดังที่ย้อนกลับมาโอ้น้องแก้วตาสัญญาเขาคอยเจ้าอยู่แห่งไหน หัวใจเลื่อน ลอย พี่บุญน้อยลงคอยทั้ง คืน เจ้าลืมรอยรักที่พี่สลาบังรักที่สามชื่น เจ้าแปรไปหัวใจมันถูกปืน แทบล้มทั้งยืนสะอื้นอกตรม จากไรไปหาเงินตราทั่วชม วิมานพี่หลอกลืมสัญญา เมื่อสา ยา เจ้าลืมรอยรัก ที่พี่สลา บังรักที่จามชื่น เจ้าแปรไปหัวใจมันถูกปืน แทบล้มทั้งยืนสะอื้นอกตรม จากไรไปหาเงินตราทั่วชม วิมานพี่หลอกลืมสัญญา เมื่อสา ยา ขอบคุณครับขอบคุณมากฟังกันต่อจากศิลปินสาวนะครับ น้องการนะครับวันนี้มาร่วมงานกับเรากิ่งแก้วโคราชนะครับ